สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา เล่น Resident Evil 2 Revolution ครับ ภาค 2 อันนี้มันจะมากับภาคแรกนะ จะเป็นโค้ดดาวน์โหลดครับ ผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วลองเล่นไปสักพักนึงแล้วแหละ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูครับว่า ภาพจะเป็นยังไง นี่ครับ ซื้อภาคแรก แล้วจะมีโค้ดภาค 2 แถมมาให้ด้วย เป็นดิจิตอลดาวน์โหลดครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่ผมใช้จอยโปรนะครับ จอยโปร300 เล่น ไม่ต้องจับเครื่องละ มันจะมี skill ให้อัพด้วยนะ เนี่ย อันนี้ใช้มีดละมั้ง ยิ่งอัพยิ่งแพงครับ นี่เล่นต่อจากที่ผมเล่นไว้นะ
Previously on Revelations 2.
Claire Redfield, you're coming with us.
Where have I been taken?
So much suffering. You don't even know what to be afraid of yet.
Who are you?
I am the Overseer.
Please, send help!
I'm here, baby. Please be alive.
I don't have any parents.
ภาคนี้เนี่ยบังคับหลายตัวมาก
That's one thing they left out of the brief.
สับเปลี่ยนกันเล่นนะครับ
Your daughter's name is Moira? She's dead.
What?
มันจะโหลดนานหน่อยอะ เนี่ยครับ ภาพมันเหมือนโทรทัศน์ที่ไม่ค่อยแจ่มอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันทำมาแบบนี้เองหรือเปล่า เนี่ยมันจะเหมือนมีเม็ดสีแบบโทรทัศน์เก่าครับ เสาอากาศอ่ะ มันจะมีซ่าๆแบบเนี้ย ผมไม่เข้าใจมันจะทำแบบนี้ทำไม ตอนนี้มันจะให้อัพปืนครับ อัพปืนได้ ถ้ามีชิ้นส่วนก็สามารถเอามาอัพได้ อัพในเนี้ย นี่ครับชิ้นส่วนมัน เดี๋ยวเอาใส่ ถอดปืนสั้นออกดีกว่า ใส่นี้ภาคนี้เนี่ยจะเดินถอยหลังและเล็งได้ มันมีแบบที่เล็งใช้ไจโรได้นะครับ ขยับจอยอ่ะ แล้วเป้าจะเลื่อนตาม แต่มันต้องใช้จอยคอนอันเนี้ยของแท้ มันถึงจะขยับตาม ถ้าใช้จอยโปรแบบพวกเนี้ยมันใช้ไม่ได้ครับ
Where'd she run off to?
เนี่ยมันสามารถสลับคนเล่นได้ นี่ ความสามารถของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ คนนี้เนี่ย ชื่อแคร์หรืออะไรจำไม่ได้ละ จะถนัดพวกปืนยิงปืน แต่ ผู้หญิงคนนี้ จะถนัดแบบหาของครับ จะมีไฟฉายอันนึง แล้วก็มีแฉลง เอาไว้เก็บของ จะเก็บได้เฉพาะ ตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่าถ้าเล่นตัวแคร์เนี่ย จะหาไม่เจอครับ ต้องย้ายมาตัวนี้ แล้วจะมีของ มันจะปิ๊งปิ๊งอ่ะ มีแสงออกมา เดี๋ยวผมจะลองหาให้ดู มันจะมีแสงปิ๊งปิ๊งออกมา นี่ครับ มีแฉลงอยู่อันหนึ่ง เอาไว้งัดพวกประตู มีตัวอะไรปะเนี่ย นี่ครับ ชิ้นส่วนอัปเกรด ชิ้นส่วนอัปเกรดปืน เราสามารถย้าย ของมาไว้กับตัวแคร์ได้ ใช่แคร์แบบว่ารู้ผมจำชื่อไม่ได้ ไอ้นี่ ใช้มือเล็กๆ น่าจะใช้ตัวผู้หญิงนะครับ มันจะมี คนให้บังคับอีกชุดหนึ่งที่เป็น เหมือนทหารน่ะ แล้วก็เด็กน้อย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วิธีย้ายก็เนี่ยครับย้าย ถ้าเก็บปืนได้ก็ย้ายไปตัวแคร์ ชิ้นส่วน เอาไว้ตัวนี้ก่อนแหละ อันนี้เป็นระเบิดครับ เราต้องผสมระเบิดเอง ผมชักงงตุ่มแล้วเนี่ย เล่นของโซนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มาเล่นของ Nintendo จะเป็นอีกแบบหนึ่ง บางทีก็งงตุ่มครับ เพราะว่า Sony PlayStation อะ ตก เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตกใจหมดไอ้เวร ยิงแล้วมันจะพังไหมเนี่ย ไม่น่าพัง เปลืองลูก เอาลิฟต์ดีกว่า ไปชั้นไหนแล้วเนี่ย มายิงไส้แตกเลย
Hey, wait!
นี่เด็กน้อยคนเนี้ย เราสามารถบังคับมันได้ เดี๋ยวผมย้ายตัวก่อน เราต้องย้ายมาบังคับสาวน้อยคนเนี้ย เพื่อที่จะหาของที่ซ่อนอยู่ มันจะมีแสงปิ้งๆออกมา แคร์ย้ายมาตัวแคร์ครับ ต้องให้แคร์เปิด
Wait! It's okay. Don't be scared. What's your name? Where are you from?
คนเดียวกันหรือเปล่า
Did that lady put you here? Where are your...
Whoa, down, Claire. Let me talk to her.
แคร์
You must be so scared.
คนละคนนี่หว่า มีเด็กน้อยกี่คนวะเนี่ย
I know I am. My name's Moira.
ไม่น่าใช่คนเดียวกัน
See? We're like sisters. Everything's okay now. What's your friend's name?
Lottie.
You're both so brave.
You're pretty good with kids.
Come on.
Okay.
ได้ภาระมาอีกตัวแล้ว
So you managed to stay away from the monsters all by yourself?
Uh-huh. You're a brave girl, but this will all be over soon.
ผมจะหา ของให้มันซ่อนอยู่ให้ดูก็ไม่มี
Listen,
เลย
there's a bad lady in the tower out there. Once we take her out, we can all leave the island together.
เสียงอะไรวะ นี่ผ้าพันแผลนะครับ ไหนวะ กด Y มันจะเป็นการรักษาแบบออโต้นะ เจอห้องเซฟ ไม่รู้ใช่ห้องเซฟหรือเปล่า มันเป็น auto save อะครับ มันไม่มีคำว่า save ให้ แต่ถ้ามาถึงไอ้ห้องเนี้ย มันจะ save เกมให้ อุ้ยอะไรมา
Moira, did you hear that?
Yeah, another one of those walking shit stains. Sorry, I mean butt stains. And you know what they do to butt stains.
นี่เห็นแสงครับ หายอะไรวะ นี่ มันจะปิ้งปิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็เราชี้ นี่ครับ ยิงไฟไปแล้ว ก็จะกระพริบแวบๆ อยู่เงี้ย แล้วเราจะเก็บได้ มอยล่าจะเก็บได้คนเดียว แคร์จะหาไม่เจอเลยอย่างเงี้ย เจอแกครับ นี่ กระพริบอยู่ตรงนี้ ชี้ไฟไป แล้วเข้าไปเก็บ ช็อตกัน เลเวล2เปลี่ยนดีกว่า ใส่เลเวล2เอานี้มาใส่นี่ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เอามาให้ชมกัน ภาพมันก็โอเคอยู่ แต่ติดอย่างเดียวมันเหมือนโทรทัศน์ สัญญาณไม่ค่อยมีอ่ะ มีซ่าๆด้วย ภาพในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ภาพของจริงเนี่ยชัดอยู่ ครับเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
What is this?
Shh! There's something down there.
Oh, shit! Don't listen to the idiots.
Okay. Claire! Thanks for that! Look out! This one's different!
I can see that! Are you okay? Claire! Thanks for that! I think we're clear. Let's go get the girl. It's safe now. Can you find your way over?
I can fit through that hole. It's open. Wow, what service?